เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Demon Slayer The Hinokami Chronicles กันนั่นเองนะครับจากรอบที่แล้วเนี่ยผมทำรวมท่าไม้ตายไปนั่นเองนะครับก็คือท่าไม้ตายปกติของในเกมนี้แหละหรือว่าปกติตามในฉบับการ์ตูนนะครับผมซึ่งผมก็ได้ทำไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับแล้ววันนี้นะครับจะเป็นคลิปรวมท่าไม้ตายเรียกว่าท่าพิเศษแล้วกันนะครับเป็นท่าที่ไม่มีในการ์ตูนนั่นเองนะครับผมพวกเราทันจิโร่เนี่ยจะได้รับบทเป็นเอ่อประมาณว่านักเรียนกับคุณครูอะไรประมาณนี้นะครับอย่างทันจิโร่เนี่ยก็น่าจะเป็นนักเรียนปะน่าจะใช่นักเรียนนะครับทันจิโร่นี่จะเป็นนักเรียนทำอาหารหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นเนซึโกะนะครับเนซึโกะก็เป็นนักเรียนเหมือนกัน <laughs> ที่ที่น่ารักมากเลยอ่ะคาบขนมปังนะครับปกติไม่ได้คาบขนมปังวันนี้มาคาบขนมปังซะแล้วนะครับน่ารักมากเลยแล้วก็เป็นเซนิสึนะครับผมเซนิสึนี่ไม่ชัวร์เป็นนักเรียนหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นผู้ตรวจเออเขาเรียกว่าไงผู้ตรวจเครื่องแบบก่อนเข้าเรียนนะครับผมว่าแต่งตัวมาสุภาพหรือเปล่าเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อไปเป็นอิโนสุเกะครับจะเป็นนักเรียนนะครับที่ออกแนวห้าวเป้งหน่อยแบบประมาณว่าเด็กดื้อในห้องอะไรอย่างงี้นะครับจะเป็นพวกที่ชอบใช้ความรุนแรงอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่าบอกเลยว่าท่าไม้ตายมันแน่นอนแล้วก็ตัวต่อไปเป็นเอ่อกียูนั่นเองครับกียูนี่จะได้รับบทเป็นคุณครูนั่นเองนะครับผมโคตรแบบว่าแม่งโคตรโคตรคนละลุคเลยครับเนี่ยลุคอันนี้คือแบบเย็นเออประมาณว่าเย็นชานิ่งๆเงียบๆเท่ๆนะครับแต่พอมาเป็นอันนี้คือแบบโอ้โหเอากียูกูมาฆ่าชัดๆเลยนะครับแต่ก็เพื่อความฮานะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนะครับเป็นชิโนบุนั่นเองนะครับเป็นสาวน้อยนักวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับผมเรียนเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับแต่ละตัวนี่ก็มี character เป็นของตัวเองนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยเลยกันนะครับจะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมเอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับตัดเข้าไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับตัดเข้าไปในเกมกันนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้เอาหลอดเลือดนะครับกับหลอดท่าท่าไม้ตายออกนะครับเพราะว่าผมจะได้อ่านซับไปด้วยนะครับผมมาเริ่มที่ทันจิโร่กันเลยดีกว่านะครับท่าไม้ตายของทันจิโร่เนี่ยจะเป็นยังไงมา
味わってほしい。
เอาละนะซานิสึ อุ้ย
それそれそれ
ปั้นขนมปังโอ้โห โคตรเท่โอ้โหปั้นทีเป็นวงกลม คามาโดะสูตรครอบครัว
フランスパンの
ขนมปังฝรั่งเศสสูตรลับ
出来上がり。
สดใหม่จากเตาเลยล่ะ
うん、いい匂いだ。
โอ้โห เป็นการเขาเรียกว่าปั้นขนมปังแบบ
満ち溢れてきた。今ならいける。
เขาเรียกว่าวิชาลับนะครับขอดูอีกรอบได้ไหม
味わってほしい。
เป็นการเอ่อเขาเรียกว่าปั้นขนมปังแบบวิชาลับฮิโนคามิคังุระ สูตรลับ
かまど家直伝
ขนมปังฝรั่งเศสอื
特製フランスパンの
ม เป็นขนมปังฝรั่งเศส
出来上がり。
สดใหม่จากเตาเลย
うん、いい匂いだ。
<laughs> เท่ว่ะเออสรรหาคิดสรรหาคิดเข้าใจคิดต้องเรียกว่าเข้าใจคิดคิดได้ไงวะเนี่ยโอเคอันนี้ก็คือทันจิโร่นั่นเองครับเป็นท่าไม้ตายแบบเดียวเลยนะไม่มีแบบอื่นแล้วนะครับคือโจมตีใส่ใครก็จะเป็นแบบนี้หมดเลยโอเคต่อไปดูตัวละครต่อไปกันดีกว่าครับและตัวละครต่อไปครับเป็นเนซึโกะจังนั่นเองครับเนซึโกะนี่ก็โอ้โหผมบอกเลยว่าการแต่งตัวเป็นสาวญี่ปุ่นนักเรียนสาวญี่ปุ่นอย่างนี้น่ารักมากเลยและเนซึโกะนี่ก็นะครับคาบขนมปังไว้ด้วยโอ้น่ารักเพิ่มเข้าไปอีกมาลองท่าไม้ตายของเนซึโกะกันนะครับ
満ち溢れてきた。今ならいける。
นี่ไงโดนชนอุ้ย ชนกระเป๋าตกเลย มาชนอย่างนี้ได้ยังไง วิชาเลือดอสูร กระเป๋าฟาดหน้า อุ้ย <laughs> ห่วงขนมปังนี่เองอ๋อเมื่อกี้รู้สึกว่าในกระเป๋าจะพกขนมปังมาเต็มเลยนะครับแสดงว่าเขาน่าจะรับบทเป็นที่แบบว่านักเรียนที่ชอบกินขนมปังแบบมากๆเลยจนพกมากินที่โรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับลองสังเกตดีๆนะครับขนมปังตอนโดนชนเนี่ยขนมปังตกอยู่ในกระเป๋าอยู่เลยนะแล้วก็เนซึโกะก็น่าจะโกรธครับโดยการเหวียงอย่าชนแบบนี้และขนมปังก็ปลิวไปแต่เดี๋ยวก่อน รับทันนะจ๊ะ <laughs> น่ารักจังเลยอ่ะผมว่าน่ารักมากเลยครับเอาล่ะนี่คือท่าไม้ตายของเนซึโกะนั่นเองนะครับผมและตัวละครต่อไปครับเป็นเซนอิสึนั่นเองนะครับผมเซนอิสึนี่ <laughs> ถือไม้กวาดนะครับถือไม้กวาดเป็นดาบนะครับมันจะมันจะแหวกไปไหนเนี่ยโคตรแหวกเลยเซนอิสึนี่จะมีสองท่าด้วยกันนะครับเหมือนเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆนะครับใช้กับอีกคนก็เป็นแบบนี้ใช้กับอีกคนก็เป็นแบบนี้อะไรเหมือนกับนารูโตะสตอมสี่เลยครับใช้กับผู้หญิงก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งนะครับใช้กับผู้ชายก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นเองเดี๋ยวมาลองกับผู้ชายอย่างทันจิโร่กันก่อนเลยแล้วกันนะครับคนแรกมาชน
そこでじっとしていてください。
เอาล่ะช่วยยืนนิ่งๆหน่อยได้ไหม
今から服装チェックをします。
ผมขอตรวจเครื่องแบบคุณก่อน ไอ้ผู้ชายคนนี้มีอาวุธ ออกไปให้ไกลจากฉันเดี๋ยวนี้นะ โอ้โห
人気
โอ้ถ้าเป็นผู้ชายก็คือถืออาวุธเข้ามาเว้ยแต่ว่าถ้าเป็นอสูรน่ะในเกมนี้ยังไม่มีอสูรที่แบบว่าเออถืออาวุธด้วยสิก็ต้องรอนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผู้ชายส่วนใหญ่ในเกมนี้มันจะถืออาวุธไงถือดาบกันทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคประมาณนี้ครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นผู้หญิงดูก่อนนะครับโอเคผมไปเปลี่ยนเป็นตัวละครผู้หญิงมามั่งแล้วนะครับก็คือเปลี่ยนเป็นเนซึโกะนั่นเองนะครับเอ่อพี่เซนิสึเดี๋ยวก็ชอบเนซึโกะอยู่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเนซึโกะนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใช้กับเนซึโกะกันบ้างดีกว่านะครับจะเป็นยังไงนะฮะเอาละ
はい、
ชน
そこでじっとしていてください。
เอาล่ะช่วยยืนอยู่ตรงนั้นเออ
よく見ると。
อะไร มองใกล้ๆแล้ว
ねえ、
เออ
君かわいい
น่ารักจังเลยนะ
ね。えねえ、僕と結婚しようよ。
นี่นี่เรามาแต่งงานกันเถอะนะ แต่งงานอะไรเล่า โอ้ยโดนตบยังยิ้มอย่างนี้เลยเนี่ย
人気
เอ้าเนซึโกะทำไมล้มอ่ะเมื่อกี้เออใช้ท่าไม้ตายไปเนซึโกะตบเป็นคนตบหน้านะแต่ตัวเองล้ม
終わりにしよう。
<laughs> สงสัยโดนจูบพิฆาตของเซนอิสึเข้าไปที่ก็ล้มเลยทีเดียวโอเคเซนอิสึก็จะมีสองท่าประมาณนี้นั่นเองนะครับผมและตัวละครต่อไปครับเป็นอิโนสึเกะนั่นเองนะครับอิโนสึเกะนี่จะเป็นสายนักเลงหน่อยนะครับดูแบบนักเลงถือไม้ถือกระบองถือไม้เบสบอลนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่หัวหมูป่าเข้ามาด้วยนะครับเป็นเด็กเกเรเด็กหลังห้องนะครับเดี๋ยวมาดูท่าไม้ตายของอิโนสึเกะกันดีกว่าใช้กับเนซึโกะเลยละกันมา ได้เวลาเล่นมวยปล้ำแล้วไฟ เอาล่ะนี่คือทั้งหมดที่แกจะโดน หนึ่งสองสาม จงคุกเข่าต่อหน้าความยิ่งใหญ่ของฉันซะ <laughs> นั่นเนซึโกะนะเซนอิสึเอ้ยไม่ใช่นั่นเนซึโกะนะอิโนสึเกะเซนอิสึอะไรวะโหถ้าเอ่อถ้าเซนอิสึมาเห็นนี่อิโนสึเกะโดนแน่นอนโดนใช้ปานอัศนีแบบท่าขึ้นมาใหม่อีกขั้นหนึ่งแน่นอน <laughs> ทำขนาดนี้มีงัดคงงัดขาด้วยนะครับและตัวละครต่อไปครับเป็นกิยูนั่นเองนะครับคุณครูกิยูนะครับผม <laughs> มีเหมือนเป็นคุณครูพละแล้วกันผมว่าน่าจะเป็นคุณครูพละนะครับโอเคเพราะมีนกหวีดแล้วก็เหมือนจะเป็นการใส่ชุดพละด้วยแล้วก็ถือเขาเรียกว่าดาบคาตันเอ้ยมันเป็นดาบอะไรนะดาบไม้อ่ะเออนะครับโอเคเดี๋ยวลองใช้ท่าไม้ตายกับผู้ชายก่อนแล้วกันเออกิยูเนี่ยจะใช้ได้สองท่าเหมือนกับอิโนเอ้ยไม่ใช่เซนอิสึเลยชอบพูดสลับกันจังว่าใช้ได้เหมือนเซนอิสึเลยครับใช้ได้กับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยเดี๋ยวเรามาใช้กับผู้ชายอย่างเซนอิสึก่อนละกันมาอืมนี่ไงเป่านกหวีด
後で生徒指導室に来い。
จบนี่ไปเจอกันที่ห้องแนะแนวด้วย <laughs> ยืนนิ่ง นายมีอะไรจะพูดหรือเปล่า อืมยืนนิ่งเหรอฮะ ไม่ยอมพูด
以後気をつけるように。
<laughs> มีเป่าด้วยนะ เออ
風紀は俺は風とっておきの指導をお見舞いしてやろう。
มันยืนนิ่งทำไมวะ นิ่งเฉยเลยนี่ไงโดนตบไปหนึ่งทีนะครับเดี๋ยวผมลองใช้กับทันจิโร่ดูบ้างครับผมไปเปลี่ยนเป็นทันจิโร่มาดูนะครับดูว่าจะเป็นยังไงอืม
後で生徒指導室に来い。
จบนี่ไปเจอกันที่ห้องแนะแนวด้วยล่ะ ยืน <laughs> ยืนทำหน้า นายมีอะไรจะพูดหรือเปล่าฮะอืมเรียบร้อย
以後気をつけるよ。
ตอบไม่ยอมตอบครูกิยูอย่างนั้นเหรอ
風紀は俺は風とっておきの。
ถ้าไม่ตอบแล้วก็หน้านายก็ทิ่มไปอยู่ที่พื้นซะเข้าใจไหมทันจิโร่โอเคต่อไปนะครับผมเปลี่ยนเป็นผู้หญิงกันบ้างนะครับเดี๋ยวลองมาใช้กับเนซึโกะเนซึโกะอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวลองมาใช้กับเนซึโกะกันบ้างครับว่าจะเป็นยังไง ปีดเข้าให้
後で生徒指導室に来い。
จบนี่ไปเจอกันที่ห้องแนะแนวด้วยเหรอ เข้าใจไหมทำหน้านิ่งอย่างนั้นเหรอ อืม นี่ไงสับคอ
返事ぐらいしろ。
อย่างน้อยเธอก็ตอบฉันหน่อยได้ได้ไหม
以後気をつけるように。空気は俺は風とっておきのお見舞いしてやろう。
<laughs> น่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณว่าอย่างน้อยเธอก็ตอบฉันหน่อยสิอะไรอย่างนี้แน่เลยนะครับเพราะว่าแต่ละคนนี่บอกให้ไปเจอกันห้องแนะแนวทีไรยืนมองหน้าอย่างเดียวเลย <laughs> ไม่รู้เป็นโรคอะไรกันต่อไปครับเป็นตัวละครสุดท้ายแล้วนะครับที่ใส่ชุดนักเรียนนะครับในการเป็นหน่วยของหน่วยดาบพิฆาตอสูรนะครับผมเป็นชิโนบุนั่นเองครับมาลองท่าไม้ตายของชิโนบุกันดีกว่า
始めましょうか。
อันนี้ใช้ได้แค่ท่าเดียวนะครับ อ่าอุจิ้มไปหนึ่งที
はい、これ持ってください。
นี่ถือให้หน่อยสิคะ
実験に付き合ってくださいね。
เรามาทำการทดสอบกันดีไหม เดี๋ยวไม่ถามกันเลยเหรอโอ้โห
ああ、やっぱり失敗でしたか。
โอ้ยแย่จังเลยล้มเหลวอีกแล้ว <laughs> น่ารักซะด้วยโอ้
また手伝ってくださいね。それでは試したい十分ですので、
มึงเหมือนหลอกให้ทดสอบเลยว่ะเหมือนหลอกให้ทดลองเลยเอาเอาไปถือให้ในมือยัดเยียดแล้วก็ตูมเข้าให้
終わらせてしまいましょう。
<laughs> เรียบร้อยครับนี่คือท่าไม้ตายทั้งหมดนั่นเองครับโอเคตัดมาที่หน้าเลือกตัวละครครับเดี๋ยวผมจะลองเลือกสักตัวละครแล้วกันที่ผมชื่นชอบที่สุดเนี่ยแล้วลองไปต่อสู้แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายให้ได้ดูซิอันนี้เลือกเออระดับ hard มาแล้วนะครับผมที่ผมชอบเลยเออชอบใครดีวะผมชอบทันจิโร่นะเอาจริงๆอ่ะแต่ก็เซนอิสึนี่มันก็ <laughs> ฮาอยู่นะผมว่าเอาเซนอิสึดีกว่าเซนอิสึเออแล้วก็เลือกอีกตัวหนึ่งไปก็เป็นอาจารย์อาจารย์ <laughs> อาจารย์กียูดีกว่า
空気は守られなけ
โอเคแล้วผมก็จะเลือกเป็นผู้ชายกับผู้หญิงไปเลยนะครับเอาไอ้นี่เลยอิโนสเกะมานี่เลยเอาแบบธรรมดาไปเลยนะครับเอ้ยหรือว่าเราไหนๆก็มาธีมนี้แล้วเนาะเราก็สู้กับเอ่อคนในธีมนี้ไปเลยแล้วกันแล้วก็เลือกชิโนบุมาครับ
実験あるのみで。
มาแค่นี้ก็ได้แล้วแล้วก็ด่านก็เป็นด่านกลางวันแหละใส่ชุดนี้มันสดใสอ่ะส่วนใหญ่เกมดาบพิฆาตอสูรจะมีแต่ด่านกลางคืนนะครับเพราะว่าอสูรมันออกได้แค่ตอนกลางคืนไง <laughs> มา เอาละนักเรียนอิโนสเกะทำไมดื้ออย่างนี้ฮะเจอเจอเจอหน่อยไหมเจอเจอหน่อยเจอหน่อยไหมล่ะเจอหน่อยไหมล่ะเจอหน่อยไหมล่ะรัวรัวรัวเลย อาจารย์กิยู
その服装は何だ。
ไปสั่งสอนไปสั่งสอน
指導は以上。
ยังไงโอ้ยหูแม่งจับโอ้ยตอกส้นโอ้ท่าตอกส้นยังเหมือนเดิมนะ โอ้ยยังไงยังไงยังไงเอ้ยอย่าโอ้โหโอ้โหรัวเลยว่ะอาจารย์กิยูช่วยผมหน่อยอาจารย์กิยูช่วยผมไม่ได้เหรอโอ้ยมันช่วยยังช่วยไม่ได้นี่หว่ายังช่วยไม่ได้โอเคงั้นอุ้ยโอ้โห
の方はいつでもいい。行かせはしない。
นี่ไงช่วยได้แล้วโอ้โหช่วยใช้สองหลอดนี่หว่าลืม
指導は以上。
覚えてますよ。頑張ってくださいね。
อุ้ยมันช่วยเหมือนกันช่วยเหมือนกัน ช่วยเหมือนกันอุ้ยโอ้ยโอ้โหโหดดิโหดโหดใช้ได้เลย
ここは私がやりましょう。
ปลดล็อกแล้วด้วยมันรัวจริงมันรัวจริงมันรัวจริงเลยว่ะมันรัวจริงรัวจริงอย่างนั้นเหรอรัวจริงอย่างนั้นเหรอรัวจริงเหรอรัวจริงเหรอ
頑張ってくださいね。
หยุดหยุดรัวได้แล้วหยุดรัวได้แล้ว <laughs> ได้เวลา
俺の方はいつでもいい。
ได้เวลาถ้าไม้ตาย
ここでじっとしていてください。
เอ่อช่วยยืนนิ่งๆหน่อยได้ไหมฉันขอตรวจเอ่อยูนิฟอร์มนายหน่อย
今から服装チェックをします。
บ้าได้ไงอาวุธเข้ามาในโรงเรียนเนี่ย ออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้เลย <laughs> นี่ยังไงเป็นไงใช้ได้แล้วโอ้ยแม่งจับอีกแล้วว่ะอืมโหอาจารย์กิยูช่วยไม่ทันด้วยอาจารย์กิยูช่วยผมทีไม่ต้องช่วยแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ยทีเดียวชนะเลยเหรอโอ้มีการทำหน้าเก๊กหล่อด้วยว่ะโอเคได้ ซี เองว่ะเถอะเอ้ยโอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมท่าไม้ตายของเออเขาเรียกว่า ดี แอล ซี ป่ะอันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าได้มาจาก ดี แอล ซี หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมซื้อล่วงหน้าซื้อแบบ Deluxe Edition นะครับผมก็ไม่แน่ใจน่าจะได้มาจากตรงนั้นแหละนะครับในการเสียตังค์เพิ่มนิดๆหน่อยๆได้ตัวละครเพิ่มมาหกตัวนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยพวกอสูรเนี่ยจะไล่ลงมาทีหลังนะครับเป็นแบบว่าตัวละครฟรีเลยนะครับไม่ต้องเสียตังค์เลยอันนี้ก็รอดูนะครับว่าตัวละครจะเป็นตัวอะไรนะครับเห็นสองตัวแรกที่จะลงจะเป็นลุยนะครับกับอากาสะนั่นเองนะครับเดี๋ยวก็ต้องดูกันว่าจะมันหรือเปล่าสองตัวนี้สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ครับไว้ติดตามชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ